อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ อ้วน อ้วนไปไหน ฮะ เดินไปไหน หืม มานั่งเล่นเหรอ นั่งตัวคนเดียวอะ ฮะ เฮ้ย อ้วนเอ้ย ไหน วันนี้วันแม่ ไหว้แม่ยัง ฮะ ไหว้แม่ยัง เออ วันแม่ไม่รักแม่ไงวะ หืม แม่จ๋อเป็นใคร หืม <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ย เอ๊ะ อับแอ <laughs> อ้วน เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน สวัสดียามแลง <laughs> สวัสดียามเย็นๆ คุณโยม ตอนนี้ก็มานี่ลูกมา ลูกมา มาเล่นกับลูกชายนะโยมนะ เนาะ ตรงนี้ นอนลง นอน นั่งดีๆ ถ้าเกิดว่ายังอยู่กับเราคุณโยมนะ ถ้าอันนี้ยังอยู่กับเราเนี่ย เขาจะยอมเรานะ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังอยู่กับเรา เขาจะยอมเรา แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้อยู่กับเขานะ เราก็จะต้องยอมเขาทันที อ่ะ วันนี้เกาให้ดีกว่าเนาะ น่าจะอิ่มแล้วแหละ เจริญพรบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สวัสดียามเย็นๆ นะ ลูกชายก็มานั่งข้างๆ คุณโยม ถ้าเราเกาตรงคางเนี่ย เขาก็จะเงยหน้าขึ้นคุณโยม แต่ถ้าเราเกาตรงหัวเงี้ย เขาก็จะก้มหัวลง นี่คือท่านประธานจ๋อ ยามเย็นๆ วันนี้วันแม่แห่งชาตินะ ก็มาเล่นกับจ๋อ จ๋อ แม่หนูอยู่ไหนลูก แม่หนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหน เออ ออกเป็นภาษาใต้ ไปไหนลูก อ๋อ ไปกินเหรอ เหมือนกันนะ สุดท้ายก็ <laughs> มากินอันนี้คุณโยม โน่น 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 เฮ้ย อ้วนเอ้ย อ้วนกินอย่างนี้ก็หกหมดสิลูก เออ เออ อ้วนเอ้ย อันนี้กินแซ่บๆ <laughs> เฮ้ย อร่อยไหมครับ ชอบจังเลยเนี่ย เทหมดกระปุกเนี่ย เมื่อวานลูกเณรก็หยิบใส่กระปุกนะคุณโยมนะ มาด้วยความที่จ๋อนี่เทหมดเลย แล้ววันนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นคุณโยม นึกว่าไม่หิวแล้วโยม ก็เลยเอาไปวาง ไปวางไว้ จ๋อก็เดินไปหยิบเลยนะ ทีแรกนั่ง <laughs> ป้อนกินก็กินแค่อันเดียวทำท่าเหมือนไม่หิวคุณโยม ทำท่าเหมือนไม่อยากกิน เราก็เลยเกาพอเกาเสร็จก็ <laughs> สักพักนึงนะก็ไปเอา ถั่วลิสงมากิน อ้วนเอ้ย ยังไง เอาอันที่มันหล่นที่ลูกไม่ต้องไปเทหรอกโอ้ยนิสัยเหมือนเดิมยังไงก็อย่างนั้นคุณโยมนั่นรู้ด้วยนะนี่ ก็กินก็ไม่หมดหรอกแล้วก็ลำบากเราอ่ะเป็นคนไปเก็บอีก แล้วเทก็จะแทบหมดนะโยมนะเทแทบหมดเลย ไอ้ที่วางอยู่ที่พื้นนี่เยอะแยะมากมายนี่เขาไม่ได้มากินหมดนะโยมนะ คือ <laughs> เดี๋ยวเขาก็เทหมด เดี๋ยวก็หยิบอีกนี่ หยิบอีกแล้วก็เทอีก อ้วนเอ้ย แล้วถ้าเขากินอย่างนี้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะไปยุ่งกับของเขาได้คุณโยม นะจะส่งปะกิ้ว ส่งปะกิ้ว <laughs> ดูนั่งกินดูโอ้ตัวกลมเลย มาก็เอาความสุขของเขาคุณโยมนะก็ให้กินไป พอกินไม่หมดหน้าที่ของเราคือเก็บใส่ขวดคืน แล้วก็มาไว้ให้กินพรุ่งนี้ต่อนะ <laughs> ปกติอาตมาภาพจะเทใส่กระเป๋าอังสะมาไม่เยอะเท่าไหร่ ให้กินแค่ไหนก็แค่นั้นนะวันนี้ก็เลยถือมาทั้งหมด <laughs> สุดท้ายก็เทอีกเหมือนเดิมคุณโยม ยังไงอร่อยไหม ในถั่วลิสงคุณโยมหรือว่าถั่วดิน บ้านอาตมาภาพเรียกว่าถั่วดิน เพราะว่าถั่วนี้มันเกิดในดินเรียกว่าถั่วดิน นะโตขึ้นมาครูจึงสอนว่าอันนี้ไม่ใช่ถั่วดินนี่คือถั่วลิสง <laughs> อร่อยไหมครับ ว่า จ๋อจะไม่เหม็นนะโยมนะไม่มีกลิ่นสาบไม่มีอะไรนะก็จะ สะอาดนะ ถ้าจะมีกลิ่นก็คือกลิ่นเวลาฉี่บ้างอะไรบ้างแค่นิดหน่อย กินจับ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 เลยเอ้ยอ้วนก็อร่อยไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ติดที่กระเป๋าพอมา คือ ครั้งก่อนอะเอามา ใส่กระเป๋าอังสะคนเดียวแล้วก็มาให้จ๋อ เนี่ยเทหมดขวดโยม น่า แล้วที่พื้นเต็มไปหมดนะก็ไม่กินนะก็ยังจะเทอีกอ้าวรู้เลยนะว่าทำยังไงมันจะหล่นอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้าวตัวเองนะจะหล่นตกดินนะ อ้าวอ้าวอึ๊บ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  <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ยฉลาดโยมนะครับฉลาด นั่นแล้วกินแค่นั้นแหละ สุดท้ายก็ กินแค่เนี้ย มันก็มึนไปธรรมดาเนี่ย เอาตรงนี้ก็มีอาหารอีกนี่ แม่ก็ใส่ไว้ให้เนี่ย มีทุกอย่างเนี่ย ลำไยยังปอกให้เลยเนี่ยโอ้ย สบายขนาดนี้ ต้องเกิดเป็นคนหรอกเกิดเป็นลิงเนี่ยสบายที่สุดแล้ว <laughs> แต่ต้องเป็นลิงจ๋อด้วยนะ ไม่ต้องมองพ่อหรอกไม่ชิงหรอก เฮ้ย กลัวแต่เขาจะชิง ไอ้อ้วนเอ้ย นะอันนี้ คุณโยมแม่นะมาคนเดียวเลยคุณโยมเนี่ย นะมาจากกทม แกก็เอา เนี่ยลูกอันเนี้ย <laughs> นะเอามาฝากจ๋อนะโมทนาด้วยนะมาเมื่อเช้ามาคนเดียวเลยโยมนะ แล้วก็เอามาให้นะ เนี่ย ชอบจังเลยกินเมล็ดนี่ นะกินเมล็ดมันด้วยนะโยมนะ คือดังกับเลย เฮ้ยอ้วนเอ้ย <laughs> กินอะไร ลองชิมนี่ไหม ดมดิ ก็ไม่กินก็ไม่กินดิมันต้องยิ้มให้อีกเดี๋ยวจะ <laughs> เอาขนมมาให้ <laughs> ดมแล้วไม่ชอบใจยิ้มให้เราเฉยอะโอ้ยเหมือนจริงๆอ้วนกู นี่ก็คุณนุ่มนิ่มของโยม นะก็มาซาวข้าวให้หมา นะเอ้ยลอยแล้วลอยแล้วเนี่ย น้องหมาก็ รออบสุกก็เการอโยมนี่ คันหลังคุณโยมคันหลังคันหลังคันหลังวิธีในการแก้การคันหลังคุณโยมนี่เอาหลังถูเอาหลังถูโยมเอ้ยน่าสงสารยังเว้ย นะ <laughs> ไอ้สุก <laughs> นะนี่กำลังซาวข้าวให้นะลูกนะ นี่เวลาซาวข้าวต้องยิ้มด้วยนะครับ ต้อง เก่งมาก สุก <laughs> ข้าว พวกสุกกินก่อนเขาเลย ไม่ลอยแล้วลูกนี่ไม่ลอยอ่ะสุกบอกไม่ใส่น้ำปลา จืดไม่กิน <laughs> สวัสดีครับเก่งเก่งเก่ง